น่าจะเป็น QSY คันเดิมอ่ะ ห้าสองศูนย์หกนะตองห้าวันนี้นะ เพราะว่าน่าจะดำๆหน่อยนะ <laughs> อ่าใช่จริงๆนะ QSY ห้าสองศูนย์หกนะทำตองห้าวันนี้นะ พอขอรอเปิดหวีดทักทายนะครับ